大家好 สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้วิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมาพูดถึงเรื่อง 你喜欢吃什么 คำศัพท์คำแรกค่ะ 粥 粥 炒饭 炒饭 面条 面条 辛辣汤 辛辣汤 炒蛋 炒蛋 炸薯条 炸薯条 煮蛋 煮蛋 煎蛋 煎蛋 猪排 猪排 炸鸡 炸鸡 มาเรียนรู้ประโยคกันค่ะ ประโยคคำถามนะคะ 你喜欢吃什么你喜欢吃什么 คุณชอบทานอะไร 我喜欢吃炒饭我喜欢吃炒饭 ฉันชอบกินข้าวผัด 我不喜欢吃面条我不喜欢吃面条 ฉันไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ให้เด็กๆนะคะ ทบทวนคำศัพท์ของบทเรียนที่ 1 นี้นะคะ แล้วฝึกถามตอบตามบทสนทนาที่เหล่าซือสอนไป ฝึกเป็นทั้งผู้ถามและเป็นทั้งผู้ตอบ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนเด็กๆ ศึกษาคลิปวิดีโอ ส่งมาที่ไลน์กลุ่มเพื่อเป็นการเช็คชื่อนะคะ 再见ค่ะ